มีครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล พระต้องอาบัติปาราชิก หน้าด้านไปนั่งอยู่ในการสวดโอวาทปาติโมกข์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ถ้าจำไม่ผิดนะแสดงว่าปาติโมกข์ทรงแสดงอยู่ในเขตสงฆ์ ครั้งนั้นกำลังจะแสดง แต่ พระพุทธเจ้าไม่ยอมแสดงนั่งนิ่ง เพราะอะไรรู้ไหม พงทรงมองเห็นภิกษุ ปาบัติปาราชิกอยู่ในวงสงฆ์ จึงไม่ทำสังฆกรรมนี้ ตั้งหลายครั้งทูลเชิญรัตนาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านั่งนิ่งไม่ยอมแสดงธรรม เพราะมีพระชั่วพระเลวหน้าด้านปาราชิกอยู่ ไม่ยอมสวด เพราะมีแปลกปลอมอยู่พระโมคคัลลานะใช้ทิพยจักขุญาณมองเลยเกิดอะไรขึ้นจนเห็นว่ามีภิกษุไม่ใช่ภิกษุต้องอาบัติปาราชิกขาดจากความเป็นพระ จึงช่วยกันลากพระภิกษุองค์นี้ออกจาก เขตสงฆ์นั้นออกไปไม่ให้ร่วมสังฆกรรมลากออกไปเลย ลากออกจากหมู่คณะแล้วไล่ออกไปเลยไม่อยู่ในหมู่สงฆ์ แล้วพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรม